ว้ายมันต้นอีหยังล่ะเนี่ย ต้นซ่านต้นนี่ มันก็อีหออีแม่นี่เอาแล้ว ขนาดดินทรายนี่ แต่มันดินเกียนแต่มันดินพ่นแต่สิได้นั่งให้ ว้าวเอ้ย เอา เอา เอาเอา เอา เดี๋ยวก็เป็นดราม่า เดี๋ยวก็สิมีคนมาคอมเมนต์อีกละ คือบอโซผูกเอาเขาสิว่าอะไรถ้าผลสลิงนะครับสลิงผูกอยู่ ว่าสลิงมันเส้นเดียวนะครับ เบิ่งตัวสลิงต่อ อ้าว เรียบร้อย มันหยาบเนี่ยน้อยนึงนะครับเพิ่นงานหยาบครับ โอ้ย หากเงาเป็นตะไน มันฟรีไว้นะครับ อ๋อ วัยรุ่นใบเงาถูกใจสิ่งนี้นะครับ เอา เอา เอาถ้าหากนี่ขาดก็ลงได้ เหลือหักนี่ละ บ่เอามาสิ นั่นแล้ว ย้อนแสงแน่กันอย่าว่ากันเลยครับพี่น้อง เอา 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 เอาเอาเบิกมา โอ้ไป มันสีลงให้เจ้าบ่ล่ะพ่อเอาโอ้ทางผีมาแล้วบัดนี้ ต้นท่อไม้จิ้มแขวคือสีเหนียวคักเหนียวแน่แท้ ไม้จิ้มแขวยังอันใหญ่กว่านี้อยู่ เอา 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 โยกไปอีกเอาเอา เอา เจ้า จะสิทายทางไหนล่ะพี่น้อง มันก็เป็นตะทายเบิดอรรถ เอา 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 โอ้ ไปแล้วครับผม ก็สิได้อยู่อีกจักวางจักข้าวแล้วก็สิได้อำลาผ้าจากพี่น้องนะครับ เอา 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 ต่ำสูงโพดนะครับแห้งกดมันบ่มี ต่ำที่จังน้อยหนึ่งก็สิไข่อยู่ นะครับ เอา โอ้ ทางผลมัดโซอีกแล้วครับทั้งผล มัดโซอีกแล้วนะครับอ้าวท่านนี้ก็ปาดหัก เบิ้งไผที่ลงก่อนกัน ทางนั้นลง3 2ต้นแล้วทางนี้ต้นนึงยังบ่ทันลงอยู่ อ้าว หากเนี้ยเป็นจะนายพี่น้องไม่ทราบ เอา เอาเอา โว้ยบอดดิ โอ้ทั้งผล อ้าว โอ้ย ขนาด57ยังเกือบบ่ลง เอา เอาโป๊ะหลังคาเกือบ โป๊ะหลังคานะครับ ว้าวมันสิลงแล้วบ่บัดนี้ โอ้ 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 เอ้า เอา ยอกไป เอา เอา ส่วนเบือบบาดนี่ โอ้ย ดับพอดี โอ้ เอา โอ้ โอ้ เรียบร้อยครับ เอ้า กะสิได้ลำลาพาจากพี่น้องตั้งแต่เพียงเท่านี้ หากว่าจะได้คำบ่ใดบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยนะครับผม ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้แทรกเตอร์ปอนด์แชนแนลเนี่ยด้วยครับผม เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับผม สำหรับมื้อนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ